สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรับฟังช่อง Me and the Earth นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เราต้องมาทำความรู้จักกัน เพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ย เราตัดสินใจที่จะทำช่องนี้ขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนมาก ยังไม่ได้ซื้อไมค์ยังไม่ได้ทำอุปกรณ์ ยังไม่ได้ศึกษาอุปกรณ์อะไรเลยอะแต่ว่าเราก็ทำช่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าคือแบบใจอยากจะทำอะก็เลยทำ แล้วก็อันนี้ก็คือพอดแคสต์แรก ซึ่งเราจะไม่ได้ทำแค่เฉพาะพอดแคสต์นะคะ เราอาจจะทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต แล้วก็อาหารการกินของพื้นที่ที่เราอะสามารถที่จะถ่ายทอดออกไปให้มันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้ เราอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศบ้าง เราอาจจะมีการไปในที่ที่เราที่อื่นคนอื่นเขาอาจจะยังไม่ได้ไปอ่ะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครทำช่องกันบ่อย หรืออาจจะแนะนำจากวิถีชีวิตของแง่มุมที่เราไม่มีใครรู้ หรือว่าบางคนอยากจะรู้แต่ว่ามันไม่มีใครเคยทำให้ดู เราก็จะไปทำนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ที่ทำช่องนี้ก็เพราะว่าเราอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เป็นประโยชน์ไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยยังไม่ได้นำตัวเลยเจ้าของช่องเนี่ย สวัสดีค่ะ ชื่อมิยานะคะ มิยาเนี่ยเป็นโรคมะเร็ง คือเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งแหละ แต่ไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าผู้ป่วยอะ่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราแค่เป็นโรคมะเร็งเดี๋ยวเราก็ต้องหายเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นเยอะหน่อย แล้วเราก็ค่อนข้างทุกข์ทรมานกับโรคนี้พอสมควร แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังวันหลังว่าเรามีวิธีการรักษาตัวเองยังไง หรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตยังไง แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนอาหารการกินแล้ว เราก็จะกินแบบ plant based กินเน้นพืชผัก เน้นถั่ว แล้วก็เราก็จะ 95% นะจะเป็นพืชผัก เราอาจจะมีเนื้อสัตว์บ้าง แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยกินบ่อย ก็คือแทบจะไม่ได้กินเลยแหละนะ แล้วก็เราก็จะเน้นพืช ธัญพืช เห็ด แล้วก็พวกผักใบเขียว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มะระ นะ แล้วก็อาจจะมีเป็นกล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ข้าวโพด คือเป็นคราฟเชิงซ้อนน่ะ ที่ทานแล้วไม่ใช่ข้าวขาว ไม่ใช่แป้งสาลีที่มาทำขนมปัง แต่ว่าจะเป็น แล้วก็เป็นมันหวาน เราก็จะกินมันหวานเนี่ยเป็นหลัก ก็คือเป็นคาร์บเชิงซ้อนแบบกับกินแทนข้าวไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วมันโอเคนะ การที่เรากินคาร์บเชิงซ้อน เรากินมันหวาน เรากิน plant based เนี่ย มันโอเคกับสุขภาพเรามากอะ่ะ มันทำให้ ร่างกายเราเนี่ยมันฟื้นตัวไวมากๆ แล้วก็ จากที่ว่าแบบ พ่อแป้ติดเตียง แต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะลุกเดินได้แล้วอะ คือมันมีความมหัศจรรย์ในอาหารหลายๆอย่างนะ ที่เราไม่รู้อะ แต่ว่าตอนนี้เราก็โอเคนะ กับการกิน plant based แล้วก็ โอเคกับการที่ เราอยู่กับโรคมะเร็งได้อะ แล้วก็เราอยากจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุข เนาะ แล้วก่อนที่จะป่วยต้องมานอนแบบนี้นะ จริงๆแล้ว เจ้าของช่องเนี่ย ก็ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศหลายประเทศอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้แหละมาบอกเล่าให้ทุกๆคนฟัง แล้วเราจะคุยกัน ในเทปต่อไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ เราก็ ดูแลตัวเองกินอาหาร แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับไป ที่ต่างประเทศแล้วก็ไปถ่าย ลง YouTube ให้เพื่อนๆทุกคน ได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ โอเคเนาะแค่นี้ก่อนละกันทำความรู้จักกันแล้วนะว่าเจ้าของช่องชื่ออะไรเป็นใครแล้วก็ จุดประสงค์อะไรถึงมาทำช่อง นะคะสวัสดีค่ะ